ผู้คำนวณมานะคะ มี 1 กับมี 6 นะคะเด้อ ครับ เครื่องถวายปู่ มื้อนี้นะคะ สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ที่แม่ครูคำนวณมานะคะ มี 1 กับมี 6 นะคะเด้อ ค่ะ มา 1 กับมา 6 ค่ะ พร้อมกับของเสี่ยจวน รอสักก่อนนะคะ เพราะว่าบ่ทันโทรหาเพิ่นว่าได้ตัวใดนะคะ ของแม่ครูมา 1 กับมา 6 นะคะ คำนวณให้เป็นแนวทาง หยิบจับฉลากกินแบ่งไว้ มื้อวานแม่ครูไปหยิบจับ 17 นะคะ 19 97 ไปหาแผงใดก็บ่มี <laughs> ค่ะ หมดนะคะ จั่งใดกะพินิจพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางนะคะเด้อ มื้อนี้กะนางรำมาจักคน หก เจ็ด เจ็ดคนเนาะค่ะ พอดีไปหอปุรี ไปจุดธูปบางหนึ่งหั่น ไปว่าหอปุรี 970 เนาะค่ะ พอดีไปพ้อไก่ <laughs> ไก่อยู่ในหอปู่ ไข่อยู่เจ็ดหน่วย <laughs> อย่าว่า 70 เด้อ <laughs> พากันซื้อแต่ 60 หลายเนาะ ค่ะ ก็มีเลขคำนวณนะคะ เลขคำนวณมา 1 กับ 6 ค่ะ คันสิซื้อ <laughs> แม่นหยังผู้ใดเฮ็ดหยังอีก <laughs> ค่ะ 1 ก็มี 16 17 19 นะคะ ที่แม่ครูซื้อไว้ พร้อมกับเลขติด 6 เฮามัก 6 กับ 60 ได้ 67 ได้นะคะ ลืมบ่ได้คือ 97 <laughs> บัดนี้ถึงเวลารำถวายปู่นะคะ รำบวงสรวงปู่อนันตะ รำถวายปู่ บ่แม่นปู่อนันตะ ท้าวเวสสุวรรณก่อน รำถวายท้าวเวสสุวรรณ ขอพรไปนำกันนะคะ พร้อมกับปู่สังกัจจายน์ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวกุเวร
เรียกปู่ เรียกปู่นั่น เรียกปู่นั่นตาเลย เดี๋ยวเด้อ
รำถวายท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับปู่อนันตะนะคะ สี่ห้าหก ผลงานก่อนรำของแม่ครู มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวรนามเขา ครองสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจาตุมเมืองแมน แดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนา ทำความเพี ยรนั้นลื่นล้น สัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
บัดนี้ ข้าสิขอกราบก้ม ผมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบ ให้ครบคำบูชาทาน จาตุโลกบาลนั้น เวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนไทย เหนือเก้าศิวากร ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ เทวบุตรอยู่ชั้นห้า เทวดาอยู่ชั้นสี่ ธรณีอยู่ชั้นใต้ ลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทย องค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์ สู่ภพภูมิขึ้นเมืองฟ้า
หอมหวนขอกราบก้ม องค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ครองสวรรค์เมืองแมน สู่แดนไทยเมือง อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้า จงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนทั่วลา มีนามว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาล ให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง
ขอกราบสิทธิจงเนรมิตทันใด ท้าวเวสสุวรรณนี้ไง ช่วยปกป้องเมืองคน องค์ท้าวช่วยดลให้ลูกหลานมีกิน ประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทาน ช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตาย ลูกขอถวายทั้งเท พไทยเทวา สักการะบูชาทั้งดอกไม้ธูปเทียน
ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลาย บูชาเจ้าผู้ยศใหญ่ เวสสุวรรณองค์ทอนไทย เวสสุวรรณองค์ทอนไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชา เดโนเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกที ให้ลูกหลานมั่งมี ประทานทรัพย์สินหรือเงินตรา จะรำถวายพวงมาลัยสักการะบูชา เทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณ ประทานทรัพย์สิน
โอ้ยนอ บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนดอกเมืองคน มนุษย์เฮาภายใต้ ลูกที่มากราบไหว้ ให้ลูกหลานมีที่เพิ่ง แม่นอยู่เทิงบนชั้นฟ้า แม่นอยู่เทิงบนชั้นฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คน เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยจงดลบันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อค้ำจุน สะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อค้ำจุน ลูกหลานทั่วแดน
บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนดอกเมืองคน มนุษย์เฮาภายใต้ ลูกที่มากราบไหว้ ให้ลูกหลานมีที่เพิ่ง แม่นอยู่เทิงบนชั้นฟ้า แม่นอยู่เทิงบนชั้นฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คน เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
ข้าปากวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยจงดลบันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อค้ำจุน สะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อค้ำจุน ลูกหลานทั่วแดน หัวซักลงหันเด้อ เป็น 60